เขื่อนเขาแหลม เขื่อนวชิราลงกรณ์ จังหวัด Kanchanaburi ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน Buy me a coffee link is in the description. Thank you for your kindness. สวัสดีค่ะทุกท่าน Good morning everybody. Today I will bring you to Kanchanaburi province that it love. We went to visit our cousin. นี่ค่ะเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2551 ค่ะทุกท่าน สุภลักษณ์เดินทางไปเยี่ยม ญาติค่ะ นี่คือหลานสาวค่ะ สุภลักษณ์เลี้ยงมาเมื่อตอนแกอายุ 5 ขวบค่ะ นี่ค่ะ แกก็ไปมีครอบครัวอยู่ที่เขื่อนเขาแหลมค่ะ นี่ก็คือครอบครัวทางฝ่ายสามีของเธอค่ะ สุภลักษณ์ไปเยี่ยมเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2551 ค่ะ แล้วตอนเรากลับวันที่ 3 เมษายนกลับมาที่กรุงเทพค่ะ แล้วเราก็ขึ้นเครื่องต่อมาที่ ChiangMai มาที่บ้านหลานสาวที่ ChiangMai คือนงและสุกเกษม นี่ค่ะ สุกเกษมและลุงจรค่ะ คนนี้แหละค่ะที่ไปรับลุงจรครั้งแรกที่สนามบินเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2546 ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวที่เชียงรายกันค่ะ เราเหมารถตู้ค่ะ เหมารถแวนไปเที่ยวที่เชียงรายค่ะ อันนั้นก็ระหว่างทางก็แวะอยู่ที่น้ำพุร้อน แล้วก็นี่ค่ะพี่สาวและพี่เขยค่ะ เราก็เชิญมารับประทานอาหารค่ำด้วยกันค่ะ ที่ร้านอาหารข้างๆบ้านของสุกเกษมและบ้านของโหน่งนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ นี่คือพี่สาวของสุภาลักษณ์และพี่เขยค่ะ นี่ก็คือคุณบ๊อบและคุณจรค่ะ คุณบ๊อบก็เสียชีวิตไปได้ 3 ปีแล้วค่ะ นี่ก็เกตค่ะ ภรรยาของเธอของเขาค่ะ แล้วก็ในช่วงเดือนเมษาปี 2551 สุภลักษณ์ก็เชิญเพื่อนๆ ตอนที่สมัยเป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนสันทรายวิทยาคมอำเภอสันทรายค่ะ มารับประทานอาหารค่ำค่ะ เพื่อแนะนำลุงจรค่ะ นี่ก็คุณครูบงกฎค่ะ สอนภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์คุณครูนิตยา แล้วก็คุณอรพันธ์รัตนวราหะ แล้วก็คุณศิริญญาสารเสนค่ะ ก็เป็นเจ้าของ บังกะโลเป็นเจ้าของรีสอร์ทในตัวเมือง ChiangMai ค่ะ นี่ก็เป็นเวลา 17 ปีแล้วนะคะ เอารูปภาพนี้มาให้ชมค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ร่างกายก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ ก็ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ เพื่อระลึกถึงความหลังค่ะทุกท่าน นี่คือบ้านของสุภลักษณ์ตอนที่สุภลักษณ์ยังเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสันกำแพงค่ะ อยู่ที่สันกำแพงปาร์ควิวค่ะ ตอนนี้ขายไปแล้วค่ะ ฝากคลิปมาให้ชมนะคะ Thank you for watching. If you like, please subscribe. See you.